อ้าวคุณยายนะเออแล้ว วันนี้คุณยายมา ได้ข่าวว่าอยู่ที่ไหนนะยายนะ
อยู่ไพศาลีนะ
ไพศาลีเนาะ
หูหนักไม่ได้ยินเดี๋ยวไม่ค่อย
อ่าโหหนัก หนักข้างละหลายกิโลเลยใช่ไหมเนี่ย เออนี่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 
ฟังวิฟัง
อ่าอ่า
ฟังก็เปิดดัง
อ่าอ่าจากดำกับขาวจากยาวกับสั้นจากมั่นกับคลอนจากตึงกับหย่อนจากหูหย่อนกลายเป็นหูตึงนะ ใช่ไหม <laughs> ยังไม่ได้ยินอีกนะเนี่ยเออได้หนูคุยแทนก็ได้
อยากมาใหญ่
อ่าไม่ต้องใส่แมสแล้วหนูนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยหนูต้องบอกต่อกันนะแมสนี่อันตรายกว่าไม่ใส่นะ เอาจริงๆเลือดจะเป็นกรดแล้วก็ภูมิต้านทานจะต่ำอ่าแล้วทีนี้พอเสร็จแล้วพอพูดออกมาอย่างเงี้ยอ่าพอพูดออกมาเงี้ยกลิ่นปากเรามันเข้าไปในจมูกด้วยแมสเนี่ย
เออ
อันตรายนะจะบอกให้เดี๋ยวนี้เขาวิจัยกันมาอันตรายยิ่งกว่าไม่ใส่นะจะบอกให้
จ้ะ
อ่าเพราะฉะนั้นแล้วก็โดยเฉพาะคนเป็นมะเร็งนะห้ามห้ามใส่เพราะเลือดมันจะเป็นกรดออกซิเจนในเลือดมันจะต่ำอ่ามะเร็งนี่กลัวกลัวออกซิเจนที่สุดแล้วนะ
เออ
อ่ามันใส่ใส่ก็รับป้องกันอะไรไม่ได้ไปใส่ทำไมล่ะ
เออ
นะอ้าวคุณยายคุณยายชื่ออะไรนะ
เนียมข้าวเนียมเปียแป้น
อ่า เหรอเปียแป้นแล้วก็
อยากมาใหญ่เลยพามา
อ่าอยากมาฟังวิทยุใช่ไหมนะ
เออค่ะ
ฟังวิทยุ
อ่าแล้วทุกวันนี้ยังฟังอยู่ป่ะล่ะ
ฟัง
เอาฟังเอาฟังยังจัดรายการอยู่ใช่ไหม
เออฟัง ฟัง
เขาก็จัดแต่มันไม่ค่อยชัด
อ่าแฟนไอ้แฟนอะไรแฟนแม่ทองใบไง
แม่ทองใบ
แล้วแล้วแล้วหลายวันนี่ยังไม่ได้ฟังแม่ทองใบเนี่ย
ไม่สบายฟังไม่ได้เลยนอนเนี่ยลุกเพิ่งลุกได้แล้วอยากมาใหญ่ก็จะมา
เหลืออ๋อ อ๋อจ้ะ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 อ่าวันนี้ยายมานะฉันจะให้กล่องแดงคุณยายเนี่ย อ่ากล่องแดงเนี่ยเอาไปให้ชวลิตนะยาย อ่าชวลิตยงใจยุทธเนี่ยนี่คนนี้เอาไปให้เลยเนี่ย อ่าตอนนี้เห็นเดินได้แล้วไม่ใช่หรือเดินได้แล้วหลวงปู่สุทัศน์เทพหัสดินณอยุธยาอ่าพอฉันเข้าไปแล้วจากที่เป็นพากินสันจากที่เดินไม่ค่อยได้เดี๋ยวนี้เดินปลอเลยอ่าที่อยู่ภูชีฟ้านะ แล้วก็ อ่าผู้เฒ่าผู้แก่นี่กินกินดีคุณยายชุดเนี้ยนะอ่าที่ที่พูดนี่ไม่ใช่จะขายนะอ่าปกติก็ขายพันสองถึงพันห้าร้อยบาทอ่าแต่วันนี้จะให้ยายวันนี้นะอ่ายายไปกินจะได้เดินได้นะ
จ้ะ จ้ะ
แต่หูนี่จะกลับหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแหมนะอ่าแล้วหนูในในกล่องนี่นะหนูในกล่องนี่มันจะมีสามกล่องสามขวด
จ้ะ
อ่าพอเสร็จแล้วหนูกินครั้งละสี่เม็ดเลยวันละสองครั้งแต่ข้างกล่องนี่เขาเขียนไว้สองแต่กินสี่เลยวันละสองครั้ง
จ้ะ
นะไอ้ส่วนที่เป็นซองเป็นยาระบายสี่ถึงห้าเม็ดนะคนโบราณเขาบอกว่าอ่าไม่ใช่พูดหยาบนะอ่าอันนี้หมอโบราณก็พูดจะรักษาไข้อย่าเสียดายขี้นะคือต้องกินยาระบายด้วยในนี้มันมียาระบายให้ดีท็อกลำไส้นะมันจะถ่ายออกมาดำหน่อยนะกิน อ่ากินค่อนแจ้งอ่ะสักสี่ห้าเม็ดนะอย่างก็คุณยายนี่กินสักสามดูก่อนถ้าไม่ถ่ายก็เพิ่มสี่เพิ่มห้าได้เพิ่มหกได้จะล้างลำไส้โยมนะอ่าแล้วแข็งแรงเลยละเดี๋ยวยายร่างกายแข็งแรงเลยแล้วเลือดฝาดจะดีอายุเท่าไหร่แล้วนะ
เก้าสิบ
เก้าสิบ
เก้า แปดสิบเก้า
อ่าแปดสิบเก้าจะเก้าสิบแล้ว
จะเก้าสิบแล้วเนี่ยเดือนหน้าเนี่ยเก้าสิบแล้ว
เออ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  อ่าหุ่นก้านเหมือนโยมแม่จังเลยนะนนนนแม่แม่เหมือนกันไหมนนน่ะนนน่ะนนน่ะเหมือนกันไหม อ่าเนี่ยเนี่ยเหมือนกับโยมแม่ฉันเลยเนี่ยเออเนี่ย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 นะ
ไอใหญ่
ไหน โอ้ยมือนิ่มหน้าดูเลยเนี่ย อ่าเป็นสาวสวยหน้าดูเลยนะคุณยายเนี่ย เออนี่นี่นี่ ไอ้โอ้ลายมือโอ้ยร้อยกว่านั่นแหละคุณยายนะ เออนะ อ่าจ้า นะเอานี่คุณยายเดี๋ยวเอาให้คุณยายอ่า ไอ้เขาเรียกว่าฉันเป็นครูบานะยายเดี๋ยวนี้จับได้นะบางทีคนป่วยมาเนี่ยถ้าฉันเป็นพระฉันจับไม่ได้บางทีต้องตรวจโรคตรวจอะไรอย่างเงี้ยนะตอนนี้ฉันอธิษฐานเป็นครูบาไปแล้วนะ อ่าไม่ใช่ครูบาบุญชุ่มนะอ่าครูบาเขาเรียกครูบาช้างอย่างนั้นนะนะอ่าเรียกครูบาช้างเลี้ยงช้างอย่างนั้นแต่ก่อนเคยเลี้ยงช้างอยู่อ่าเป็นพระหมอโบราณก็แล้วกันนะไม่ใช่พระภิกษุนะจ้ะ อ่าจ้ะ